สายตาของเป็ป กวาดิโอลาดูไร้ซึ่งความสุขหลังจากที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้บุกไปพ่ายต่อแอสตันวิลล่า1-2 นี่เป็นความปลงตกที่มองเห็นถึงปัญหาตรงหน้าแต่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ความพ่ายแพ้ 9 จาก 12 นัดไม่ใช่สถานการณ์ที่คุ้นชินเลยสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เพราะนี่เป็นทีมระดับแชมป์เป็นอดีตทริปเปิลแชมป์แต่ถ้าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแค่ชัยชนะก็ควานหาได้ลำบากมันเกิดอะไรขึ้นกับเดอะซิตี้เซนของเป็ป กวาดิโอลาวันนี้ขอบสนาม SPECIAL จะพาเลี้ยวไปหาคำตอบกันครับ ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม ยิ่งใหญ่รับแมนซิตี้ทีมที่ทุกคนยกให้เป็นสโมสรที่มี squad depth ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะตัวจริงและตัวสำรองมีฝีเท้าทัดเทียม เรียกว่าส่งใครลงมาเล่นก็สามารถทดแทนกันได้ทุกตำแหน่ง แต่ทว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แล้วครับ เพราะต่อให้มีขุมกำลังขนาดใหญ่ แต่ทว่าพอมีอาการบาดเจ็บเข้ามาเป็นตัวผันแปร พวกเขาก็รับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันเรียกว่ากระอักเลือดเลยแหละครับโรดรี รูเบน ดิอาร์ต แอเดซอน มาเทอุส นูเนส ออสการ์ บ๊อบนี่เป็น list ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ล่าสุดจอห์นสโตนลงเล่นได้แค่ 45 นาทีก็บาดเจ็บเพิ่มไปอีกคน พวกที่เพิ่งหายเดี้ยงกลับมาอย่างมานูเอล อาคานยีก็จำเป็นต้องเข็นลง ทั้งที่ความฟิตของน้องๆยังไม่เต็มร้อยด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่โรดรีบาดเจ็บและส่งเอฟเฟกต์ร้ายไปทั้งทีม แต่เพราะอาการบาดเจ็บที่เล่นงานแมนซิตี้ตอนนี้มันเป็นหมอกร้ายปกคลุมเรือใบสีฟ้าอยู่ โดยขุมกำลังของแมนซิตี้ชุดปัจจุบันนะครับยังคงเป็นชุดเดิมๆที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอง4สมัยติดรวมถึงการเป็นเจ้ายุโรปเมื่อ2ซีซั่นก่อน ดังนั้นเมื่อพวกเขาเจอกับความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง จึงถูกตั้งคำถามว่านักเตะทุกคนยังมีความกระหายยังมี passion ในชัยชนะอยู่หรือไม่ นักเตะตอนนี้ 5 จาก 11 คนแรกในเกมแพ้วิลล่ามีอายุแต่เลข 3 ไปแล้ว พอเจอเด็กหนุ่มคู่แข่งที่ไล่บทไล่บี้ก็ไปไม่เป็น เพราะว่าพรีเมียร์ลีกมันเป็นเกมที่ต้องใช้พลังงานวิ่งไม่มีหมดตลอดทั้ง 90 นาที แต่ทว่าตรงนี้มันหายไปจากเรือใบสีฟ้า เกมแพ้วิลล่านักเตะแมนซิตี้ไม่กล้าเล่น play เสี่ยงๆขึ้นเกมในรูปแบบเดิมๆเพราะกลัวว่าคู่แข่งจะจับทางและรับมือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ reaction ของเป๊ปและแฟนบอลด้านหลังคือคำตอบชั้นดีเลยล่ะครับเมื่อวานนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ก็แทบไม่ได้ง้างตีนในเกมนี้ นับตั้งแต่ที่เขาพูด stay humble ใส่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลผลงานของพี่แกก็ไม่เหมือนเดิม ดวลกับวิลล่าก็ไม่มีส่วนกับประตูดวลกับปีศาจแดงแมนยูก็ไม่มีส่วนกับประตูดวลกับพาเลซยิงได้แค่เม็ดเดียว เรียกได้ว่า 12 นัดตั้งแต่เอ่ยปากคำนั้นไปยิงได้เพียง 3 ประตูกับ1แอสซิสต์และ 3 นัดหลังสุดลงเล่นเป็นตัวจริงฮาแลนด์ไม่สามารถยิงประตูไม่สามารถเลี้ยงหลบไม่สามารถ key pass ยิงตรงกรอบเปิดบอลให้กับเพื่อนศูนย์ทุกตำแหน่งเควินเดบรอยซีซั่นนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนอกจากบาดเจ็บแล้วพอกลับมาลงสนามตัวเดียวที่เคยเสียวทั้งลีกก็ไม่มีให้เห็นซะอย่างนั้นพลังงานตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดอย่างนัดเจอกับวิลล่าก็มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ถูกส่งลงสนามทั้งที่เป็นทีมเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ต้องการคู่ขายกับฮาแลนด์แต่เป๊ปก็ไม่ทำมันมีอยู่2เหตุผลคือร่างกายอาจฟิตไม่เต็มร้อยไว้ใช้นัดหน้าหรือไม่เป๊ปอาจจะมองว่าส่งคนอื่นลงมาอาจสร้างความแตกต่างได้มากกว่าก็เป็นได้แจ็คกรีลิชถึงแม้จะมีความวูบวาบสามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนๆได้แต่ในช่วงเวลานี้ที่เรือใบสีฟ้าต้องการใครสักคนเข้ามาแบ่งเบาภาระ แจ็คกรีลิชกลับไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ซึ่งเขายิงประตูในลีกไม่ได้มาครบ 1 ปีเต็มเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับ ขาดโรดรีก็เหมือนขาดใจคำนี้ก็ไม่เกินจริง เพราะว่าเรือใบสีฟ้าไม่มีตัวตัดเกมแบบธรรมชาติมาเตโอโควาซิชคนเดียวก็เอาไม่อยู่ ต่อให้ถอยกุนโดกันลงมาช่วย แต่ถ้าต้องเล่นเกมรับเกมรุกในวัย 34 ปีก็บอกเลยว่าไม่ไหวเหมือนกัน ต้องยอมรับว่านี่เป็นซีซั่นที่พังจริง ๆ ของเรือใบสีฟ้าเกมรับรั่วเกมรุกทื่อเราไม่เห็นการตอบสนองหรือจิตวิญญาณความอยากเป็นผู้ชนะเพื่อหลุดพ้นสถานการณ์อันห่วยแตกนี้สักคนเดียว แข่งเรือใบสีฟ้าหลายคนไม่ใช่หนุ่มสดบอลต้องการพลังงาน พอเจอบทมากๆก็ไปไม่เป็น ไหนจะมีประเด็นเรื่องความอิ่มตัวกับความสำเร็จที่เคยมีความกระหายแบบเดิมๆจึงไม่มีให้เราเห็น ยังไม่เห็นแววเลยครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของเรือใบสีฟ้าจะกลับมาดีเมื่อไหร่ มันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ มันเป็นสิ่งที่เป๊ปยังต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เร็วที่สุด ซึ่งผมมองว่ามันยากกว่าการทำทีมคว้าแชมป์ซะอีกครับ เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วช่วงขาลงของนักเตะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องมารอดูกันว่าเป๊ปและเรือใบสีฟ้าจะช่วยพยุงเอาตัวรอดผ่านธันวาคมไปได้อย่างรูปแบบใด และผลออกมาเป็นอย่างไร เพราะเมื่อถึงช่วงเดือนมกราคม พวกเขาจะได้โอกาสในการเสริมทัพเข้ามาอีกครั้ง ช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ สายตาของเป๊ปบ่งบอกทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเป็นความรัก ที่ไม่ถึงกับสุข และก็เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า นี่เป็นอาการหน่วงๆที่ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร ใครจะไปเชื่อเราว่าวันนี้เป๊ปจะกลายเป็นเต็งสองในฐานะผู้จัดการทีมที่มีโอกาสโดนปลดออกจากตำแหน่งร่วงมาอยู่อันดับ 6 นี่เป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของเป๊ปมาก่อน เพราะตั้งแต่คุมทีมมานะครับ อันดับแย่ที่สุดที่เขาเคยทำได้ นั่นคืออันดับที่ 3 ไม่ใช่อันดับ 6 ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม